ออกจากบ้านดีกว่า มันมืดแล้วนี่นะ เออ เอาของก่อนดีกว่า ไปตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ อะ ฮะ อะไรอ่ะ เออเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมเราถึงมาโผล่ตรงนี้ เอ่อ
นั่นคือแท่นอัญเชิญ
ฮะ เสียงใครอ่ะ
ยี
หือ
เราไปฆ่ามังกรซะ ใช่ไหม
ไม่
โอเคถ้างั้นก็เจอนี่ไปซะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่
ฮ่าฮ่า
โอ้
ตามคำสั่งด้วย
โอเค โอเค ยอมแล้ว ยอมแล้ว มันออกไป ท่านราชาโปมันออกไป
เรียกว่ายังไงนะเดี๋ยวจะเสียเพิ่มซะเลย
เอามันออกไปเลย
เรียบร้อยพอใจแล้วนะ
โอเค
โอเคไปฆ่ามังกรได้แล้ว
ฮะ speedrun เหรอ ข้ามมาก่อน
ไป
<laughs> ฟันไปเถอะ
ไปเร็ว
ฟันไปเถอะ
โอเคถ้าจะให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม
พอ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 โอเค speedrun ก็ได้ เออ ไม่น่าจะเร็วเท่าไหร่แฮะ
เออถึงจะทำตามคำสั่งแต่ก็อยากแก้อยู่ดี <laughs> ไปซะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกียร์นะ เก็บของให้หมด ได้ไม้ฟรีด้วย ฮะ
เต็มหลังไปซะ
สายเกรียนนะเนี่ย ได้หินฟรีไม่ต้องขุดสองก้อน เออ ก็ดีเนาะ ไปทะเลดีกว่า เดี๋ยวทำให้ตายเจ้าพระเจ้าขี้เกียจเดินมาใหม่เสียเวลา เออเจ้าวัว อยู่นี่เอง
ไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วล่ะ
เออ พอต้องเล่นเฉยๆแบบนี้มันก็น่าเบื่อแฮะ เสกอะไรลงมาหน่อยได้ไหม
อ่าแป๊บนึง
เหมือนจะยังไม่ว่าง แล้วดินนี่ได้เยอะขนาดนี้นี่ได้มาจากไหนเนี่ยลืม พระเจ้าอยู่นะ ท่านราชาโป ท่านราชาโปอยู่ไหน อยู่ไหนท่านราชาโป เงียบกิ๊บสงสัยเขา
ต้องเหมือนอยู่ทำไมอ่ะ
ไหนอะหุย
อยากให้เจอ
อ๋อเนียนเนาะ
อยากโดนฟ้าผ่าอีกสักรอบไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เข็ดแล้ว ช่วยเสกของอะไรมาให้หน่อยได้ไหม
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเราแป๊บนึง
การเล่นมันจะได้สนุกยิ่งขึ้นก่อนที่คนดูจะหายไป นะท่านราชาโป
แป๊บนึงนะ
จุดไฟ
เอาให้
ฮะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาให้แล้วแป๊บนึง
คอมมานด์บล็อกเหรอ
ก็อยากได้ทำไมอ่ะ อยากได้เฉยๆทำไมอ่ะ
เอ่อเอ่อ
อารมณ์คาญระดับโอพีเลย
ว้าว
รำคาญ ระดับโอพีไปซะ
ถ้าเกิดว่าภารกิจแค่ฆ่ามังกรมันจะน่าเบื่อไปไหมอะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวคอยขัดขวางเอง เห็นเอฟเฟกต์เดินด้านหลังไหม
ไม่เห็น เห็นแล้วเออเออเออจะอย่าไล่มาอย่าไล่มา อย่าตามมา เปิดโอพีเขาเปิดโอพีให้เราด้วย เราเป็นพระเจ้า เราสามารถใช้พลังได้ เรารู้ทำไมสิ่งที่ฉันทำคืออะไร
อาโดนโทรเป็นป้าบ
ฮะ
ช้าจ้ะ <laughs> ยังเวลาในการขุดไม้
โอ้เยี่ยมเลย
ไม่ต้องห่วงจะได้เจอหนักกว่านี้แน่นอน
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน เออ ขุด
อาพิเลเจอร์เป็นหนึ่งตัว
เฮ้ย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 ตัวนี้มันจะไม่โอเคไรอ่ะ นี่ไงไอ้ไอ้
ทำไมไม่ใช้ดาบโอพี
เนาะ
เจอเยอะเลยดาบโอพีแล้วยิงครั้งหนึ่งดู
ขออาหารโอพีหน่อยจะตายแล้ว
เกียด
ได้โปรด
เอาไป เฮ้ยยายแอบโกงนะไม่งั้นทับคลิกนะ
ไม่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 โอเคครับหยับแล้วหยับแล้วขออาหารโอพีหน่อย
ไม่งั้นเจอทับ อาหารไปเอาไป
ไหนล่ะ
ไปหนึ่งชุด
จะเลยละ แต่ละอัน
ยอกยอกยอกอ่ะเอาไป
ไหนอะ
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนิดนึงนะ
อะไร
อ่ะแป๊บ
อะไร เหรอเมื่อกี้เสียงอะไรอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ว่า
เอ่อ ท่านราชาโป
อ่าขอ เอฟ เค แป๊บนึงนะ
ทำอะไรอ่ะ ข้อตกลงอยู่ไหน จะได้กินสักทีก่อนที่จะหิวตาย
เอฟเคก่อนแป๊บนึง เอาให้ไปแล้วนะ
ข้อตกลงคืออะไร
อาหาร โอ พี
แค่นั้นเหรอข้อตกลง นั่นนั่นเรียกว่าข้อตกลง
ใช่ โอเค
กินเข้าไปแล้ว ขออีก ขออีกฉันต้องการมากกว่านี้ เหนื่อย เออ เออ เอาเฟกนี้ออกไปที เอ่อ เสียสละดินหนึ่งบล็อกเพื่อเก็บไม้ เร็วก่อนที่คนดูจะเบื่อแล้วก็ไม่ดูเรา เร็ว
อ่าเอาไป
อยู่ไหน
เดี๋ยวเอาชีวิตรอดจากสิ่งนี้ให้ได้เดี๋ยวจะเอาใส่ให้ ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวจะเอาอาหารให้
มันตายแล้ว โอเค มันตายแล้ว
อ่าเอาแอปเปิลจำนวนมหาศาลนะคะ
พูดอยู่ไหนเนี่ย
ในหลุม
ฮะ ดูสนุกเนาะ เออ ดีละ ดีละ ต่อ ต่อไปก็ต้องขุดเหมืองสินะ ขอในวิชั่นแล้วกันนะ มองไม่เห็น
จาโกงเดี๋ยวโดนทับคิด
ไม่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 เป็นไร
จาโกง
แค่นี้เอง
เฮ้ยอะไรอยู่อ่ะ อะไรซ้อนอยู่อ่ะมองลงไปด้านล่างดิ
เฮ้ย
ลองไปสักทีเดี๋ยวอ่ะ เจ้าจ่ามันติดบั๊ก ช่างวันค่ะแถมแมวให้หนึ่งตัว
ไหนอะอาหารล่ะ จะแมวจะไปไหน แมวว่าไม่ เออ
นิ่งๆดินิ่งๆแป๊บนึงนิ่งๆแป๊บนึง
เดี๋ยว ขอถามแมวก่อน เจ้าแมว แกอยากเป็นแมวที่มีพลังไหม
หาคอมมะ อย่าพิมพ์คอมมะอย่าไปหาคอมมานด์เพิ่มก่อน
โอเค แมวว่าอยากเป็นแมวที่มีไฟ ไฟพอไหม
เฮ้ยอย่าเผาป่า
ไม่ได้เผาป่าเขาเรียกว่าทำลายสิ่ง
ไม่งั้นเดี๋ยวฟ้าผ่าใส่นะถ้าเผาป่าต่อ
ไม่ได้เผาป่าเขาเรียกว่าทำลายสิ่งแวดล้อม อยู่ไหนจะไปไหนจะแมว
หาคอมมานด์ก่อน
อ้าดีดินี่เก่งนี่นะ จะไปไหน โอ้สายตาภาพบัวแมวหายไปแล้ว นี่ไงเจ้าแมวโอ้ ไฟแช็กพังอ่ะขอเพิ่มหน่อย
น่ารำคาญจริงๆกดยังไงนะลืม
ฮะ ไม่เสือมันคือ skeleton
อ่ะไม่รู้ว่าเอานี่ไป
ได้ไหมได้ไหม ใช้ได้ไหมในวิชั่น
อ่ะอนุโลมให้
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เอาแบบไป
อะไรนะ
เอาแผนที่ไปเผื่อหลง
มันเปิดไม่ได้แผนที่อ่ะ โอ้หลอกลวงประชาชน
นะ
ฮะ เอ๊ะ
ไปหาของเล่นมาเพิ่ม
โอเคขอ ได้เวลา resource pack สามสองหนึ่ง ทาดา ไม่เห็นมีอะไรเลย เออ
อ่าเยี่ยม
resource pack อะไรก็ไม่รู้ไม่เคยใช้
อาร์ ไอ พี คอมมาไม่ทำงาน
command อะไร เวอร์ชันละเวอร์ชันเฮ้ยใคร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 โอ้ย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  โอ้ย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 อยู่ไหน เมื่อกี้เสียงอะไรนี่ เอาไว้ที่นี่มันช่างนักโอ้ย creeper หรือเปล่า ไม่รู้สิ ฮะ โอ้ย ถือปืนวิ่งเลย
แล้วคอมมานด์มาผิดเวอร์ชัน
เฮ้ย
มาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อาเยี่ยมเผื่อลบคอมมานด์สุดจำเป็นไป ต้องนั่งพิมพ์ใหม่
โอ้ย แบบสะท้อนกลับเหรอ ดาบอะไรบวก protection นี่ โอ้ยตีอย่างไกลเลย นี่นี่แน่ resource pack นี้ออกแนวงงๆฮะ หยุดแล้วจะผูกก็กระไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อต่อต่อบล็อกขึ้นไปต่อบล็อกขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ นี่นะ นี่ โอ้ยยิงเจ็บนะเนี่ย สู่ความว่างอันไกลโพ้น เฮ้ย
เท่าที่ไอ
ฮะ นี่นะ นี่ โอ้สารพัดนึกเลย ตอนนี้ก็อยู่ในโลกแฟนตาซี
อยากได้อะไรไหม
ไม่รู้อะตอนนี้หลอน หลอนกับ resource pack ใหม่ที่เพิ่งหาเจอจาก ที่เพิ่งเจอในคลัง resource pack
โอเคท่านเดี๋ยวส่งตัวไปให้
เออเออเออ อะไรอ่ะ
ตามนะเดี๋ยวส่งตัวไปให้เล่น
โอ้ย หาเรื่อง ไม่นะ
ตัวนี้ตาย
ฮะ มันใช่เหรอ
แรงวัน ตามหลังมันก็คือเว็กซ์นั่นแหละ แค่มันโดน resource pack เข้าไปภาพก็เลยเป็นงั้น
resource pack อะไรก็ไม่รู้ อย่างแปลกเลย
ไปโหลดมาจากไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้ มีเป็นร้อยๆเลย resource pack เนี่ย จากในคลัง จะตายแล้ว ขอ Apple โอ พี หน่อย
ไปก่อน command ไม่ทำงานอีกแล้วสุดยอดไปเลยเกมนี้ มันจะมาผิดเวอร์ชัน
ทำไมนะ ทับคิวแอดไอเทมให้หน่อย แหลก
อ้าว กดทับคิวไปแล้วนะ
ผิดอันนะดิ
อ๋อเหรอ
ไอเทม ฮะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอ๊ะทำไมมันเก็บยากเก็บเย็นขนาดนี้เนี่ย
สาม
เดี๋ยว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 
สอง ศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอะไรได้ดั่งใจหรอก อ่ะเราแป๊บเป็นชาร์จอนูก่อนเดี๋ยวส่งไปให้ อ่ะช่างมันเดี๋ยวไปหาคอมมานด์มาเอาก็ได้
<laughs> ช่วยทับคิวแอดอีไทยเทพไปหน่อย
เล่นอะไรอีกเนี่ย
โอ้ยมันกระตุกเลยแล้ว โอ้เอฟพีเอสหนึ่งเป็นโฟสเกตเหลือหนึ่งแล้ว โอ้ย
เล่นอะไรเนี่ยบอกว่าอย่า
เครื่องจะระ เร็วเร็ว
บอกว่าใช้อย่าใช้คอมมานด์
เครื่องจะระเบิดแล้วเร็วเร็ว
เดี๋ยวโดนทับคลิกนะ
ไม่เอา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 
เอาไป เอาแล้วลงโทษ
โอ้ หนึ่งพันหนึ่งไอเทม
เอาเพื่อลงโทษ
เอ้า
อาเป็นดีก็ไปเกิดที่ก็ไปเกิดตรงจุดสปาเลยไป
กว่าจะได้เจอ Ender Dragon น่าจะแบบตายเป็นล้านๆรอบอะ ทางนี้ก็มืดเหลือเกิน
อ่ะ แป๊บนะ เดี๋ยวทันเอาทันเอาเลนแอนทันเดอร์ไปซะ อ่ะไม่ได้แค่คำสาปลงซวย
ตา Ender ได้ดวงตา Ender มาครอบครองแล้วเดี๋ยวแค่ไปสู้กับ Ender Dragon
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่ไม่ไม่ได้โกงไม่ได้โกงครับผมไม่ได้โกง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสู้กับกระไร นี่
ได้ของมาถือว่าโกง โดนลบดาบโอพีพร้อมของทั้งหมด
ไม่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 ได้ไม่ได้
ดับมันดับมันทิ้งซะแล้วก็อย่าไปเก็บมัน ไม่งั้นกดจริงๆนะ
ก็ได้ก็ได้
ดับมัน
ได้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 
ดับมันซะ
เดี๋ยวเดี๋ยว drop ได้ไหมอ่ะ เออ
ดับก่อนเลยแล้วก็
เดี๋ยวก่อนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงชุลมุนยัง
ดับแล้วหนี ดับแล้วหนีไม่งั้นเคลียร์นะ
โอเคได้ได้ได้
ไม่งั้นเคลียร์ดาบออกออกดับซะ
ได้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 
เอางี้ใช่ไหมเดี๋ยวโดนจริงๆนะ
ฮะ
ผมความอดทนละ
อ่ะ โยนนิ้วเข้าไปให้หมดเลย
อย่าไปเก็บมัน
โอเคไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ ไม่เก็บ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 
เอาเก็บมาแล้ว
ไม่ได้เก็บ
หมดความอดทนแล้วกูดบายดาบโอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโยนทิ้งแล้วโอ้ยขี้โกง
กูดบายดาบโอพี
เอ้า อะไรเนี่ย
เสกของก็เสกของโกงเองอะช่วยไม่ได้
โยนทิ้งมาแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้
แน่ใจนะแน่ใจนะ
อย่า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  เฮ้ย
ไปซะ
ฮะ อะไรอ่ะ โอ้โห เรื่องนี้เลยใช่ไหมขอบินนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวทับคลิกแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใช้คอมมานด์
เดี๋ยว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 ไปเวิร์กล็อกกี้ ขอสักหกสิบสี่ จะได้ไปฆ่า Ender Dragon ง่ายๆไง
แต่อย่าลืมสีหน้าที่เราคือขัดขวาง
เออ
อยากโดนเด้งไหม
<laughs> ไม่ได้อยากผมไม่อยากเดินเด็กครับ
ตาเด้งนะจ๊ะ มันจะรีการกลับดิ เรียนเฉยๆไม่มีอะไรแฮะ อาจจะได้ค่าเดือนกันนะ อ้าวนี่เซ็ตเหรอ
ไม่ใช่แค่จะบินมาไกลๆจะได้ไม่ต้องเจอหน้า
อันนั้น
เอ้าได้ไงอะ วิ ทำอย่างนี้ไม่ได้
ลองขุดบล็อกดิ อ่าเหยียบ บล็อก เอ้ยอย่าเปลี่ยนไปแค่ที่อยากโดนเตะอีกรอบใช่ไหม
แข่งแข่งรถกันปะล่ะถ้าเกิดว่าชนะนะต้องเอาดาบ โอ พี แล้วก็ Eye of Ender มาให้
อ่าโอเคท่านเอาไปเถอะรำคาญ
เออง่ายๆอย่างนี้สิดี
เอาคอมมานด์ไปนะ
เดี๋ยวนี่ ขออาหารด้วยอาหารอะไรก็ได้จะเป็นเอ่อ potato เน่าก็ได้
หาคอมมานด์ก่อนนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวของให้ อ่ะ อ่ะเยี่ยม
จะจมน้ำอยู่แล้วโอ้ ใส่คำสั่งผิดชีวิตเปลี่ยน
บอกแล้ว อาดาบโอพีเป็นไง ดวนชาร์จมันดวนชาร์จ ดวนชาร์จดาบดวนชาร์จดาบ
โอเคโอเค
บอกให้ดวนชาร์จดาบ
ช่วยเสกบอสอะไรก็ได้ได้ไหมตอนนี้อยากสู้มากเลยอ่ะพร้อมสุดเลยอ่ะ
โอเคได้แป๊บนึง
ขอเกมโหมดไปหยิบชุดเกราะก่อน
เอาเจโหมดไม่ได้อยากโดนทับคลิกอีกรอบใช่ไหม
ชุดเกราะหนัง จบนะ
สาม
เดี๋ยวก่อน
สรุปจะได้ไปสู้ไหมเนี่ย
ได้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  โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ส่งไปดีเอ็นหน่อย
แป๊บนะ
พร้อมสู้เต็มที่แล้ว เอ้ย ขอเตียงไปด้วยแล้วกันนะ ขอที่ขุดด้วยนะ
อยากเจอ spam spam skill ไหม
ขอที่ขุดก็พอ
เร็วๆก่อนจะโดนทับคลิก
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวด่านสุดท้ายจะต้องมาหนึ่งหนึ่งกันเนอะ
โอเคโอเค เดี๋ยวก็พอโอเคโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว teleport ไปเลย พาไปเลยพาไปเลย
เอาเปิดประตูเดี๋ยวคอยวางบล็อกกับเปิดประตู ดี เอ็น ให้แป๊บนึง
teleport ไปก็จบแล้วเอ้าเผลอทุบ
ครับ game mode กลับเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> อี
game mode กลับ game mode กลับ
เผลอทุบวันเนี้ย
ช่างมันเดี๋ยวซ่อมให้เกม
โอเคโอเคโอเค
โอเค
แปะแปะแปะ เดี๋ยวมันนี่แน่ออกไป ออกไป ออกไป
สรุปจะเอาไหมประตู ดี เอ็น เนี่ย
เอาเอาเอาเร็ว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 
ไปเต้าแอโร่ไปเอ้ยวิ่งวิ่ง
เอ้ย
ไป
ไม่ได้ตั้งใจนะ
ทำไมเอฟเฟกต์มันระเบิดอย่างนั้นนะ ดูก่อน
เออจะผูกอะไร อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจนะ เดี๋ยวซ่อมได้ใช่ไหม
นานอะ
ไม่เป็นไร ท่องไว้ ไม่เป็นไร
ลองสร้างเองไหม
ไม่เอาไม่เอา อ่ะเดี๋ยว teleport ไป The End เลยแล้วกันนะ
ทำไม่ได้
ทำได้
ถ้าประตูมิติให้อยู่รอแป๊บนึง
เร็วเลยเร็วเลย
รู้ดูขึ้นไป
ฮะ โอเค ไปเลย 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 ไปเลย
เอาไปใส่เองเลย
มันต้องใช้สิบสองอัน คิดเลขเป็นไหมเนี่ย สองอัน
เอาไปพอใจแล้วใช่ไหม โดดตาม
บอกว่าต้องใช้สิบสอง อ้าวไม่ติดอ่ะง่ายโอเคเลย Locate อะไรดี มันชื่ออะไรนะ ตองโฮไปละ เข้าไปละ เอ้ย ขอแอปเปิลทองหน่อย ขอแอปเปิลทอง
ทนอยู่ในนั้นให้ได้เดี๋ยวพาไป stronghold stronghold มุดอยู่ข้างล่างจริงด้วยเดี๋ยวพาไปหน้าประตู The End เลย
เจอแล้วเจอแล้ว
หน้าประตู The End อะ ไอสปาย
ขอแอปเปิลทองเอ้ยเอ้ยเอ้ยสิวะ เอ้ยเอ้ยผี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 
เดี๋ยวพา teleport ไปหาประตู The End เลยแต่ตอนนี้หาประตู The End อยู่
เจอผีแป๊บนึง
เดี๋ยวเลย เอาแปะไปซะ อ่ะคุณ spawner ให้พอใจแล้วนะ แปะ
เดี๋ยวขอแอปเปิลทองก่อน เร็วๆขอหน่อยขอหน่อยขอ
ไอ้เงียบเล่าไป
ฮะ
เอาไปสองชุดไปรำคาญ
แปะเลยแปะเลย
แถม snowball
เฮ้ย
ขอแถมแถม snowball ให้ด้วยเผื่อ
เอ้ย
เผื่อใช้
เอ้ยไม่ใช่หรอกตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว มอดนี่ทำร้อนเอ้ยนี่สแพ็กอันนี้ร้อนมาก
เห็นเป็นอะไรอ่ะ
เห็นเป็นคนจาก ทำให้ hitbox มันเท่าเดิมแต่ว่ามันอ่ะ น่ากลัว เร็วๆ
เห็นดาบลอยได้ไหม
เห็นเห็น
นั่นแหละนั่นแหละสั่งแหะ
แปะหน่อยแปะหน่อยแปะหน่อย
พาน
แปะ
ขอทางไม่งั้นเดี๋ยวตีตกนะ
ไม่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  ไป ไปแล้ว
ไปด้วย อ้าว จ้ะ
นี่ ขุดขึ้นไปเลยเห็นไหม การเล่นที่รู้
และ
เออจะไปไหนจะไปไหนรีบจัง
จัดการมันให้ได้
ฮะไปเตรียมแผนการแกล้งเหรอ ถึงได้ทำตัวเรียบขนาดนั้นอะ
ไปให้ได้เดี๋ยวจะเจอนรกแตก
นรกที่เขาว่าหมายถึง
เขาบอกเองว่าอยากเจอบอส
ใช่ใช่ใช่อยากเจอบอสหลังจากฆ่ามังกรเสร็จ
เอาตอนนี้เลยไหมล่ะ
โอ๊ย
ไม่ได้นะ
ไม่เอาอะ
จะขึ้นมันแถบเลยนะ อ่ะ
มองหน้าก่อนมองหน้า มองหน้าเหรอมองหน้า มองหน้าเหรอ อยู่นะ Ender Dragon มาแล้วไอ้ไง นี่ นี่นึกว่าเก่ง ขึ้นไปด้านบนยังไงดี ต่อบล็อก ขอถังน้ำหน่อย ถังน้ำอ่ะถังน้ำ ถังน้ำอ่ะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมว่ามีดาบ ดาบอย่าลืมดิว่าดาบเลเวลอะไร
ขอถังน้ำ
เอาไป
โอเค
ถ้าตีมังกรได้ได้ก็จบหรือปะ
ไม่จบมันมันง่ายเกิน
หรือจะให้พลังเจมช่วย
มันไม่เอามันง่ายเกิน เออเสียเวลา
นะ
นี่นะ
ดูดูบน Ender Skeleton ไว้ Ender Skeleton ไว้
โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะพังหมดเลยเหรอ
ผ่าทิ้งให้หมดแล้ว
เออดีจริงๆเลยฮะ
ผ่า
เออง่ายนิดเดียว
ผ่าทิ้งให้หมดแล้ว ไม่เหลือไม่เหลือ
Ender Dragon นะ
End Crystal แล้วพอใจแล้วนะ
เออไม่พอใจ
ไม่พอใจเดี๋ยวอัดอัดเอฟเฟกต์นี้เหตุให้เลยดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตีมันพัง
ไหนไม่เห็น
บนอะ
ไม่เห็นมันมืด ไม่เห็น ฮะ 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 ใครตีอะ
ตี
ถามว่าใครตี
ถ้ามันมืดนักก็เอาไปเออเยี่ยมไม่ได้ตีตีมังกรจอดแล้ว เออตีอีกรอบ
ตัวแค่เนี้ย
ไอ
ตัวแค่เนี้ยมังกร โอ้โหตัวเท่าคุณมดเลย
โอเคเดี๋ยวไป
โอเคไว้ต่อ อี พี สองแล้วกันนะ